ทำเอาแฟนคลับคณะลิเกศรรามน้ำเพชรช็อกเหมือนกันนะครับผู้ชมครับเพราะว่าล่าสุดนี้นะครับอย่างที่ใครได้เห็นข่าวแล้วก็เห็นคลิปตาม TikTok นะครับเพราะว่าตัวของคุณนุ่นดำดงหรือว่านุ่นเนตรชนกเองได้ตัดสินใจที่จะออกจากคณะศรรามน้ำเพชรนะครับคุณผู้ชมด้วยหลากหลายปัญหานะครับโดยนุ่นเนี่ยนะครับได้มีการไลฟ์สดผ่านทาง TikTok เปิดใจทั้งน้ำตานะครับเหมือนกับว่าคนในวงเนี่ยจะตึงใส่นะครับไม่มีใครที่อยากจะสนทนาพูดคุยด้วย แม้กระทั่งตัวของหัวหน้าวงอย่างแบงค์ศรราม นี่นะครับผู้ชมแล้วก็อีกหลายๆปัญหานะครับอาจจะเป็นเรื่องของการรับงานที่เกิดขึ้นด้วยหรือไม่เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าตัวของคุณนุ่นเองเนี่ย fever มากนะครับผู้ชม เอ่อด้วยความที่ฮอตนะครับพอมีงานนอกเข้ามาเนี่ยก็เยอะ นะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุอะไรยังไงหรือไม่ที่แน่ๆคือภายในวงเนี่ยมีปัญหาภายในโดยเฉพาะกับตัวของนุ่นหลังเวทีก็ไม่มีใครอยากคุย ที่หนักก็คือพอมามีการโชว์หน้าเวทีมันมีการตึงกันเกิดขึ้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เออหนักหน่วงนะครับผู้ชมครับลองไปฟังบางช่วงครับ
หนูก็อยากจะบอกพี่ๆว่า หนูไปต่อไม่ไหว เพราะว่าหนูเคยคิดและหวังว่าตรงนี้จะเป็น safe zone แต่ ถ้ามันไม่ใช่ ก็ไม่เป็นไร หนูบอกว่าตรงไหน ถ้า มันรู้สึกแบบนี้มันก็ทำงานกันไม่ มันมันทำงานกันไปได้ยาก ค่ะ ทำงานกัน ได้ยาก ทำงานกันต่อไปได้ยากแล้วกับหัวหน้าด้วย ไม่ไม่ไม่ใช่ว่า อ่าอย่างลูกอ่าเพื่อนเพื่อนลูกโรงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูมองว่า ทำงานต่อ ก็ยากค่ะ ทางทั้งที่หนูก็บอกเขาตรงๆไปแล้วแหละว่า ทำงานลำบากแต่เขาก็บอกว่า หลักๆก็คือเรื่องนี้ ที่เขาไม่โอเคอะไรประมาณเนี้ยค่ะ หนูก็โอเคไม่เป็นไร หนูอึดอัดใจ หนูอึดอัดใจตรงไหน ที่อยู่แล้วรู้สึกว่า ไม่ใช่ความสุขแล้วอะไรเงี้ย ก็ ก็ถอยออกมาค่ะ
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตาม thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ